ในการนะครับเดินหุ่นยนต์ ในสนาม แบบด่านที่ 2 นะครับ เราใช้หุ่นยนต์เดินเข้าทางนี้ครับ แล้วก็หุ่นยนต์ก็จะเดินเข้ามา ชนกำแพงที่ 1 หยุดถอยหลัง แล้วก็หมุนตัวนะครับ บางซ้าย แล้วก็เดินชนปุ๊บ หยุด ถอยหลัง หุ่นยนต์หมุนตัวเดินมาทางขวาครับ ชนครั้งที่ 3 หยุด ถอยหลัง หมุนตัว นะครับเลี้ยวขวา แล้วก็เดินหน้า ชนครั้งที่ 4นะครับชนครั้งที่ 4 นี้หยุดถอยหลัง หมุนตัว นะครับแล้วก็เดินออกนะครับเดินออกเท่านี้เอง นะครับ ทีนี้ใน สนามนี้ครับ เราจะชนกี่ครั้งครับ ครั้งที่ 1นี่ครั้งที่ 1 2 3 4เราจะชนกัน 4 ครั้งครับ แต่ในภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะครับ ในภาษาคอมพิวเตอร์เนี้ย ครั้งที่ 1เนี่ย เขาจะนับเป็น 0นะครับ 1 2 3แต่ถ้าเราเขียนแล้วนับ1ยนให้เลี้ยวซ้ายครั้งที่2ยนเลี้ยวขวา ครั้งที่3เลี้ยวขวาครั้งที่4เลี้ยวซ้าย เพราะนั้นเวลาเราเขียนโค้ดครับเราต้องครั้งที่1เนี่ยเพราะตัวแปรเนี่ยต้องเป็น0ก่อนเพราะเริ่ม0 0 1 2 3นะครับทีนี้การเขียนโค้ดเนี่ย เราจะ ทำการเขียนแบบนะครับ สร้างค่าตัวแปรให้เป็นลูปนับ นะครับนับเอาครั้งที่ชนนะครับ เป็นการเลี้ยวซ้ายหรือขวาเอา ดูนับยังไง นะครับเราก็มาดูโค้ดแรกเลย นะครับเห็นว่า นี่ ถ้าชน 2 พร้อมกันนะครับปุ่มซ้ายปุ่มขวา ก็ให้เรียกใช้ฟังก์ชัน turn เห็นไหมครับฟังก์ชัน turn ถ้าซ้ายชน ก็ ให้รอจนขวาชนก็เรียกใช้ฟังก์ชัน turn ถ้าขวาชน ก็รอให้ซ้ายชน แล้วก็บีบเรียกใช้ฟังก์ชัน turn ถ้านอกเงื่อนไขก็เป็นไงครับ เดินหน้าไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชัน turn ครับ ตรงนี้สำคัญครับจะเขียนโค้ดไม่ยาว นะ turn นี่ ครั้งแรกพอชนปุ๊บ ให้ถอยหลัง ครับพอชนปุ๊บเนี่ยสัมผัสชนไม่ว่าซ้ายหรือขวาให้ถอยหลัง ด้วยกำลัง 20 ถอยประมาณใช้เวลา 0.5 แล้วก็นี่ครับ เห็นไหมครับ เราดูตรงนี้ นี่ครับ 0 ซ้าย แล้วก็ 3 อันนี้ 0 1 2 3 เลี้ยวซ้ายคือ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 4 แต่ในนั้นคือถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ต้อง 0 กับ 3 เลี้ยวขวา 1 กับ 2 เรามาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าวงเล็บ x เราต้องประกาศตัวแปรนี่ก่อนครับลืมไป นี่ประกาศตัวแปรว่า int x เท่ากับ 0 นี่ ถ้าค่า x เจอ 0 หรืออันนี้2ขีดนะครับของขีดตั้งนี้คือหรือครับ x นะเท่ากับ 3 เจอ 3 นะครับ ให้ทำไง นี่ครับให้เลี้ยวซ้าย ถ้าครั้งที่ 0 กับครั้งที่ 3 ให้เลี้ยวซ้ายเห็นไหมครับ นี่แล้วก็เงื่อนไขที่ 2 ถ้า x เจอครั้งที่ 1 หรือ x เจอครั้งที่ 2 ก็จะให้เลี้ยวขวาครับ ถ้านอกเงื่อนไข ไม่มีอะไรให้หยุดครับ หยุดเลยให้หยุดเดินเลยนะครับ แล้วทีนี้ที่หน้าจอก็จะมีค่า x ครับ นี่เปอร์เซ็นต์ x ว่าจนครั้งที่ 1 2 3 x บวกบวกคือให้เพิ่มค่าทีละ 1นะครับ ใช้เวลา delay นี้ 500 คือ 0.5 วินาที เท่านี้เองครับนะแล้วทีนี้เห็นไหมครับ เราก็เอาฟังก์ชัน turn มาใส่เลย ถ้าชนพร้อมกันก็เป็นครั้งที่อะไร ครั้งที่ 0 ก็ให้เลี้ยวซ้าย ครั้งที่ถ้าเกิดชนอีกนะครับ ไม่ซ้ายหรือขวาชนอีก นับได้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่ 2 ให้เลี้ยวขวา ครั้งที่ 3 ให้เลี้ยวขวา ครั้งที่ 4 ให้เลี้ยวซ้ายเนี่ยครับ โดยให้ใช้ฟังก์ชันมันเป็นตัวจัดการ เพราะนั้นเราก็จะไม่ต้องเขียนโค้ดยาวครับ นี่คือลักษณะนี้ครับ ทีนี้ถ้าเราบอกว่าไม่ใส่ยติพังได้ไหมยติภาคได้ไหม ก็เราก็ใส่เป็นนะครับ แบบที่ 2 ก็ได้คือนี่ครับ 16เท่ากับ 0นี่ครับ ใส่ได้เลย ถ้า 0 คือโดนกด ถ้า 1 คือไม่โดนกดครับนะแค่นี้เองครับ เพราะฉะนั้นการสร้างโค้ดฝ่าด่านนะครับ เราสามารถสร้างฟังก์ชันที่ตั้งค่า x ให้ x เป็นตัวนับว่าจะให้เลี้ยวซ้ายหรือขวาได้ครับ